หมาหลุดนะคะ
หลุดนะ
สาคูหลุด
สาคูหลุด
ป้าป๋าอุ้มสาคูนะคะ
ต้องเอาไอ้ตอกมาล่อ เพราะสาคูหลุดออกนอกบ้านนะพี่พี่
ไวมาก
รู้แล้วไปเล่นในบ้าน
มา
อย่ากัดหู เข้าในบ้าน
โอ๊ย
มันไม่ได้อ้วนเลยนะเบามากเลย
เอาไป
โอ้ยเขาไปยี่ดัน บักตอก เขาลองนึกว่าเรา
ใช่ เขาก็นึกว่าเขาดันสุดแล้ว หลุดออกจากบ้านนะพี่สาคู โอ้ย
ยังไงหมาหลุดนะพี่น้องใช้บีเลียเนี่ยหลุดแล้วว่ามีกลับ
ป้าป๋าเพิ่งนึกได้ <laughs> โอ้ไปริ้วเลย ดู
แย่
โน่นโน่นโน่น โน่น นั่นอยู่ในกรงนั่น
บ่ฮู้ดอกเอ้ยมีสาวผู้ปากหาหยาบหยาบมันสิฮู้
อ่ะเอาเข้าไป สาคูมัน มันเหมือนหมาอันเลิศอะพี่พี่ เรียกไม่หันไม่หือไม่อือไปอย่างเดียวเลย
เขาเอิญผิดซื้อ เขาจะเอิญนี่
อ๋อ มันจำชื่อไม่ได้ตาชอบเรียกมันว่า อีหยาบ
เรียกหยาบหยาบ
ตาเขาเรียกอีหยาบถึงจะรู้จัก
เขาไม่รู้จักชื่อเขาแล้ว
เขาไม่รู้จักชื่อเขาแล้ว วันนี้จะจัดการอาบน้ำทั้งสองตัวนะพี่ๆ ตอกเพิ่งไปว่ายน้ำกลับมา มามีก็นึกว่าปิดประตูแน่นแล้ว ประตูมันหนัก แงะไปอีกทีนึง ไปแล้ว นอนนอนเอาเข้าไป
เอาเอาปล่อยให้มันสุด
อืม เอาให้มันสุดไปเลย แกะเชือกออกป้าป๋า ใครช่วยแนะนำได้ไหมสาคูตั้งแต่ไปผ่าตัดมาเขาอึเหลว มาก แต่เขาก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอึเหลว เขาไม่อึเป็นก้อนอะ พี่ๆคนไหนช่วยแนะนำหน่อยนะ น้องเคยไปกินยาแล้วก็พอกินยาพอยาหมดก็เหมือนเดิม แต่น้องก็ไม่ได้ซึมไม่ได้อะไร เพียงแต่เขาอึเหลวเฉยๆ อ้าวนาน
หมวกมันติดเองหมวกมันอยู่บ่เป็น
อืม อ่ะ สดสด
พอ ใส่อีกโอ้ใส่หรอก เดี๋ยวเอง นั่งหลงไม่ซอยจ้ะ
เอาเลย นั่น
รู้แล้ว ต่อก็ไว้เรารู้แล้ว
เออ ตอนนี้สาคูสู้แรงข้าวตอกไม่ไหวแล้วนะพี่ๆ ข้าวตอกแรงเยอะมาก แล้วตอนนี้เขาไม่รู้สึกว่าเหนื่อย ทั้งๆที่ไปว่ายน้ำกลับมา อ้าว ไข่น็อกไข่ พอดีน้าข้างบ้านดักมันไว้ด้วย ก็เลยเหลียวกลับ อ้าว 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 ขน
หมาขนทั้งสองตัว
อืม แต่ขนไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ละมั้ง แต่ขนก็ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยหยุดร่วงเท่าไหร่สาคูอะ ต่อก็อ้วนขน มาแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะเหนื่อยเลยงวดเนี้ย อ้าว
มีเล่นสาคูก็ดีใจแล้ว
อืม
หยาบมาขอบกง
สาคู สาคู ไปเข้ากรง
เลย
นะ สาคูเขาจะพูดรู้เรื่องนะคะ สาคูเขาพูดรู้เรื่อง เขาบอกเข้ากรงก็จะเข้า